รับอกไก่ไปกินสักชิ้นสองชิ้นไหมคะ
ฉันชอบส่วนอกไก่สองชิ้นนั่นน่ะ
เออเดี๋ยวฉันขอตัวไปดูลูกชายก่อนนะคะ ดูว่าเขาทำการบ้านเสร็จหรือยัง เดี๋ยวมาใหม่ค่ะ
จ้ะรีบไปนะจ้าคนสวยฉันหิวแล้ว เฮ้ยสนนายมานี่
หัวหน้ามีเรื่องอะไรจะคุยกับผมหรือเปล่าครับว่ามาได้เลยนะครับอยากให้ผมช่วยอะไรเนี่ยบอกผมได้เลยนะครับ
ฉันมีข้อเสนอสำหรับเมียนายว่ะ
ข้อเสนออะไรครับว่ามาเลยครับผมจะได้ช่วย
เมียนายดูเนี่ย ยังแซ่บอยู่เลยนะ
ผมรู้ดีครับ ผมโชคดีมากเลยนะครับที่มีเธอ เธอเป็นรักแรกของผม เราเจอกันตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัย
เอาง่ายๆเลยละกัน สิ่งที่สนใจและอยากจะทำตอนนี้ ก็คืออยากอยู่กับเมียนายทั้งคืน
น่า คุณบ้าแล้วยังไง คุณเห็นว่าผมเป็นคนยังไง ถึงได้พูดจาผมวันนี้
เฮ้ยใจเย็น ของทุกอย่างบนโลกอ่ะมันมีราคา แล้วฉันอยากจะรู้อ่ะ นายตั้งราคาเขาไว้เท่าไหร่
มันไม่มีราคาทั้งนั้นแหละ เธอเป็นรักแรกในชีวิตของผม
<laughs> ฉันสัญญา ว่าฉันจะอยู่กับเมียนายแค่คืนเดียว และฉันจะดูแลอย่างอ่อนโยน และปฏิบัติกับเธออย่างกับเจ้าหญิง
เลิกพูดจาหมาพี่นะ เชิญคุณออกไปจากบ้านผม ไปเลย
ใจเย็นๆนั่งลงก่อนไหม ฉันรู้นะว่านายมีลูก และแม่หญิงนั่นก็อยากจะมีเงินไว้จ่ายค่าเทอม อยากได้เงินไว้ซื้อเสื้อผ้า แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆ ฉันว่า นายต้องใจเย็นมากกว่านี้นะ
ผมโคตรขยะแขยงคุณเลยว่ะ
<laughs> นายไม่ต้องรีบ คิดดูให้ดีๆ ว่านายอยากจะได้เท่าไหร่ นายก็บอกฉันมาเลย ฉันยังมีให้นายอยู่เยอะแยะ
คุณเล่นละครจบหรือยัง ต่อให้คุณเอาเงินทั้งโลกมากองตรงหน้าผมนะ ผมก็ไม่มีวันขายเมียตัวเองหรอก
นายแน่ใจ ไหนนายลองบอกฉันสิว่า ตอนนี้นายกำลังปฏิเสธ หรือกำลังต่อรองฉันอยู่ ฉันแค่อยากได้เมียนายมานอนด้วยสักคืน และฉันกำลังคิดอยู่นะ ว่าจะเลื่อนตำแหน่งให้นายสูงเท่าที่นายต้องการ
แล้ว คุณจะขึ้นเงินเดือนให้ผมด้วยใช่ไหม
เรื่องเงินเดือนน่ะเหรอ <laughs> ฉันก็ต้องขึ้นให้นายอยู่แล้วสิ
งั้น ผมขอนะ เดี๋ยวผมขอคุยกับเมียก่อน
รีบๆไปนะ ฉันใกล้จะหมดความอดทนแล้ว
ฟ้า คุณเป็นอะไรครับที่รัก
ทิกเกอร์ คุณต้องช่วยฉันนะฉันเริ่มทนไม่ไหวแล้วอะ
คุณพูดถึงเรื่องอะไรฟ้า
ก็หัวหน้าของคุณนะสิมันเป็นพวกแก่ตัณหากลับอะทิกเกอร์
คุณพูดเบาๆสิ เดี๋ยวเขาก็ได้ยินหรอก
ฉันไม่สนใจหรอกทิกเกอร์คุณไม่เห็นเหรอ ว่าเขาทำยังไงกับฉัน
ผมรู้ ผมก็ต้องทนเขาเหมือนกับคุณเหมือนกันนะ แต่ ทั้งหมดเนี่ย ก็เพราะคุณนะ เพราะผมรักคุณ ผมรักคุณนะฟ้า แต่ ผมอยากให้คุณนอนกับเขาแค่คืนเดียว ผมสัญญา
ทิกเกอร์ คุณต้องช่วยฉันสิ คุณออกไปบอกเขาก็ได้อะ ว่าลูกของเราไม่สบาย คุณให้ฉันดูแลอยู่ตรงนี้ก็ได้อะ
ใจเย็นก่อนนะฟ้า เราไม่ต้องรีบก็ได้ เดี๋ยวผมให้เวลาคุณทำใจ บิวอารมณ์ตัวเองนิดนึง โอเคไหม
ทิกเกอร์ คุณพูดอะไรออกมาคุณรู้ตัวบ้างไหมคุณเป็นผู้ชายแบบไหนกัน
ผมก็เป็นผู้ชายที่ต้องเลี้ยงดูทุกคนในครอบครัวไง
ใช่ ฉันก็เป็นผู้หญิง ที่ต้องดูแลบ้านหลังนี้เหมือนกัน
ที่รัก หัวหน้าของผมเขาต้องการนอนคุณแค่คืนนึง แล้ว เขาจะให้เงินก้อนนี้กับเราด้วยนะ เฮ้ย แล้วเขาจะขึ้นเงินเดือนให้ผม เลื่อนตำแหน่งให้ผมด้วย
ทิกเกอร์ นี่คุณเป็นอะไรอ่ะคุณโง่หรือคุณเป็นอะไร
ไม่ ผมไม่ได้โง่แต่ผมเหนื่อยเว้ย
ฉันก็ไม่ทำเหมือนกัน
ที่รัก คุณทำเพื่อผม ทำเพื่อลูก ทำเพื่อครอบครัวของเรานะ
มันไม่เกี่ยวกับครอบครัวทิกเกอร์ มันเกี่ยวกับเราสองคนที่มีกันและกัน แล้วก็อยู่กันแบบครอบครัว ลูก ก็รักคุณ แล้วฉันก็รักคุณ
คุณรักผมเหรอ คุณคิดอย่างนั้นจริงเหรอ
ใช่ที่รัก ฉันและคุณ ไม่ได้ต้องการเงินทอง แล้วก็ไม่ได้ต้องการการขึ้นเงินเดือนด้วย เราไม่จำเป็นต้องทนกับไอ้แก่ตัณหากลับนั่นด้วย
อย่าพูดถึงเขาแบบนั้นนะ เขาดีกับเราสองคนมากนะ
คุณพูดอะไร ฉันไม่เข้าใจ
ผมไม่ได้อยากจนแบบนี้ ผมอยากมีบ้านที่หลังใหญ่โตกว่านี้ และผมไม่ต้องการให้เมียผม ออกไปรับจ้างซักผ้าบ้านอื่น เพื่อที่จะได้เงินมาพอใช้ ผมอยากให้ลูกไม่ต้องโดนเพื่อนแกล้ง เพราะใส่เสื้อผ้าขาดไปโรงเรียน เพราะอะไรเหรอ เพราะพ่อแม่ของเขาไม่มีเงินซื้อของดีๆใช้ยังไงล่ะ และผมต้องการให้เมียผมเข้าใจ เรื่องนี้ นอกจากความรักแล้ว ใช่ ผมยังต้องการหลายๆสิ่งในชีวิตอีก
ถ้าคุณคิดแบบนี้ ฉันจะบอกให้คุณฟัง ว่าคุณมันเป็นคนที่แย่มาก ถ้าคุณมัวแต่คิดถึงสิ่งที่มันไม่มี คุณก็จนอยู่แบบนี้แหละทิกเกอร์
ทิกเกอร์ ทุกอย่างโอเคไหมข้างในนั้นน่ะ
ผมบอกคุณออกไปคุณเข้าใจไหมฟ้า
ไม่ ไม่ฉันไม่ไป ฉันไม่ไป
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเราสองคนเราจะออกไปแล้ว ผมจะพูดกับคุณครั้งสุดท้าย ออกไป
ไม่ทิกเกอร์ฉันไม่ไปอ่ะ
ถ้างั้นผมจะไปแล้วนะ อาหารเย็นมื้อนี้ อร่อยมากเลย
ผมไม่สนแล้วว่าคุณยังอยากหรือไม่อยาก ออกไป
ไม่ทิกเกอร์ฉันไม่ไป
เฮ้ยอย่างไรฉันจะกลับแล้วนะเว้ย
เดี๋ยวก่อนครับคุณอารอก่อนครับ เมียผมจะมานี่นะครับ
หอมจริงๆเลย ฉันว่า เรารีบขึ้นห้องกันเถอะ
โอ้นะครับ ผมขอโทษแทนเมียผมด้วยครับ
แรงๆอย่างเงี้ย ฉันชอบ
เดี๋ยวเธอก็ใจเย็นลงครับ ผมสัญญา ใช่ไหมจ๊ะที่รัก
ฉันก็พอเข้าใจได้นะ แต่อย่าเสียเวลากันเลย เรารีบไปสวรรค์กันเถอะ
ผมขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมขอคุยกับเธอสักนิดนึงนะครับ
ไม่ต้องคุยแล้วจะรอให้เสียเวลาอะไร ไป
ทิกเกอร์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 ช่วยฉันด้วยทิกเกอร์ทิกเกอร์ ทิกเกอร์ ทิกเกอร์ช่วยฉันด้วยทิกเกอร์ทิกเกอร์ ทิกเกอร์ ช่วยด้วย
พ่อครับ แม่อยู่ไหนเหรอครับ บอกผมมาหน่อยครับ ว่าแม่อยู่ไหน
ต้นน้ำ กลับเข้าห้องไปก่อนเถอะลูก
พ่อก็บอกผมมาสิ แล้วทำไม พ่อทำหน้าเศร้าด้วยอ่ะ หรือว่าพ่อไปทำอะไรไม่ดีมาหรือเปล่า
ต้นน้ำลูกรัก กลับเข้าห้องไปก่อนเถอะ พ่อขอร้อง
ก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าแม่กลับมาเมื่อไหร่ พ่อกับแม่ต้องอ่านนิทานให้ผมฟังที่ห้องนะครับ
ได้สิลูก พ่อสัญญา
ขอบคุณมากนะครับ ผมรักพ่อนะ
เอามือส่งของแกออกมาจากมือฉันได้แล้ว
ฉันว่า ฉันตกลงกับแกเข้าใจแล้วนะทิกเกอร์
ไม่มีการตกลงอะไรทั้งนั้น แกอย่าคิดนะ ว่าตัวเองจะเที่ยวไปซื้อใครบนโลกใบนี้ก็ได้ฮะ
ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าทุกคนมีราคาค่าเงินอยู่ในตัว
ฉันเพิ่งคิดได้ ว่าฉันมีทุกอย่างแล้ว ฉันมีเมีย มีลูก เอาเงินของแกคืนไปซะ
และแกจะเสียใจที่ทำอย่างนี้กับฉัน
ก็ลองคิดดูสิ ถ้าแกทำแบบนี้อีกนะ ฉันจะเป็นคนเอาเรื่องบอกเมียแก
<laughs> ฉันว่าน้ำหน้าอย่างแก ไม่กล้า
หุบปากเลยนะไอ้แก่ปัญหาเก่า แกรีบใส่หัวออกไปจากบ้านฉันนี้เลย ไป ที่รัก ผมขอโทษนะ คุณพูดถูก เราไม่ควรตีราคาสิ่งของที่สำคัญในชีวิตของเราจริงๆ คุณยกโทษให้ผมได้ไหม ผมรับรองว่า ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไป ผมสัญญาว่า ผมจะไม่พยายาม หาสิ่งของภายนอกเข้ามาอีก คุณพูดถูกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด คือความรักในครอบครัว คุณเป็นผู้หญิงที่ดีมากนะ ผมขอร้องนะ คุณยกโทษให้ผมนะ
มันยากมากเลยทิกเกอร์ แต่ฉันจะคอยเชื่อใจคุณไปทีละนิดละกัน เพราะฉันเห็นว่า คุณกับฉันแต่งงานกันนะ แล้วฉัน ก็จะมั่นใจในตัวคุณ ต่อเมื่อคุณเห็นค่า ความรัก ครอบครัว สำคัญกว่าชีวิตคุณ